พี่น้อง
มาพี่น้องคะมากินข้าวนำกันค่ะกราบสบายดีนะคะทุกคน
กินข้าวลูกมานั่งกินข้าวลูก
เมื่อนี้ก็ ได้ บวบผักดอกกระเจียวนะคะ
กินข้าวกับแม่นะลูกนะ
นึ่งค่ะ
กินข้าว
แล้วก็ปลาทูย่าง กับแจ่วปลาแดกแจ่วปลาร้า
<laughs> พอกินข้าวกันไปเลย มากินข้าวมากินข้าว ป้าเพชรแกป้าเพชรกับอุ่นแล้วกินข้าวกินแล้วเท่าเศร้าไหมเนาะ
มาเด้อ
จะได้
มากินข้าวนำกัน ไม่ไหมนะ มากินปลามาลูกนะ
วันนี้โอ้เปล่าขนาด
มามากินปลาปลานี่ปลาทูนี่ กินข้าวต้องกินน้ำนะ
อืม
ดอกกระเจียว กำละเศร้าบาท มันมีไข่
เอาเคียงไปเข้าเคียงแม่นะ
มากินข้าวกับลูกมา อืมตุ๊กแกข้างหน้าน่ะ เออ
นี่มานี่มานี่มานี่
เออมันวิ่งไปวิ่งมา
มานี่เลย มาพ่อมา
ผมก็ยาวมานาน หักบ้างไปละ เปียเพื่อที่ได้หักจับทีละหน่อยเอาพี่น้อย ใครรู้ยังนั่งให้แม่เปียผมให้ ปล่อยผมมาบุเป็นตะเบิงเลยมานานเป็นตึกซึกอยู่ ขี่ห้อนน้ำ อืม ข้าวอันนี้ฮะตั้งบ่อันนั้นเนาะตั้งเป็นแข็งๆเนาะ ขนาดมาตั้งแต่เมื่อคืนแมันบ่นี่ มันคือเป็นแนวนี้ เปลี่ยนกากินอะไรไปซื้อมากินเด้อกานี่ค่ะ ตลาดพรเพชรนะข้าวเหนียวแซ่บ อ่อน
อะไรลูก ไหนก็ เนี่ยเจ็ดนาที กระต่ายอยู่ไหนพ่อดูสิ ไหนกระต่าย กระต่ายอยู่ไหน ไหนพ่อดูหน่อย
กล้ามเนี่ย
เจ้าหญิง เจ้าหญิงลูกเจ้าหญิง
ใครจะบักแดงน้อยผลบ่กิน เลือกเขากินได้เดี๋ยวนี้ เขาบ่กินเลยกินแต่น้ำกิน มันเฒ่าแล้วมันบ่อยากเนาะพี่น้องมันก็คือกันกับคนเนี่ย เลือก อายุมันหลายอะมันก็ ขนาดขนมนี่นะเขาซื้อมาให้แต่เซเว่นพุ่นนะ มันบ่กิน ลีลาคือหยัง ลูกชิ้นคือการซื้อมาให้แต่ละซองทำไม่ เพื่อจะกินเบิดแล้วก็พ่อแห้ง บักแดงน้อยข่อย คนมาอ้วนอยู่ มาอยู่นี่เราบ่ได้ไปไสเลยอยู่แต่ในนี้ ยามมื้อแลงพอมันก็ปล่อย สี่ห้าทุ่ม ปล่อยมันออกไปเล่นเล่นพอใจมันเข้ามาแล้วยังปิดประตูให้มัน กลางเว็นนั้นอยู่ในเฮือนบ่ได้ออกไปดอก
มันขังแบบนี้มันยังดีมันกวาง
ปล่อยแต่
แต่ขังอยู่ในกรงอะดิ
ข้าแต่ว่ามันมีหม่องอยู่แจ้หันแจ้นี่มีห่มไม้เนาะ เฮือนหลังนี้ก็ดีนะ เจ้าของบ้านก็ดีเขาให้เลี้ยงมา เขาเลี้ยงมาบ่ได้เขาก็บ่เอาแล้วเนาะพี่น้อง แต่หมู่บ้านราชการ อยู่นี่ค่ะ หมู่บ้านตำรวจทหาร
แซ่บบ่แม่
เออแซ่บอยู่กินทำไปกินได้นี่แหละ อืม อืม พอแล้วพี่น้อง ไปพอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย